เอาเจ็ดที่นั่งมาให้ เอฟ ซี ท่านได้ดูกันอีกแล้วนะคะ คันนี้เลยเป็น Isuzu Mu-X หนึ่งจุดเก้า Dvd ปี สองพันยี่สิบ ตัวรถสีขาวมุกค่ะ รถมือเดียวประวัติศูนย์เลยนะ ออกห้างป้ายแดงคันนี้นะคะ ราคาไม่ถึง แปดแสน เนาะประวัติเครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลย รับดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะนะคะตัวรถไฟหน้าลูกแก้วโปรเจคเตอร์พร้อมไฟ daylight กระจังหน้าโครเมียมตัดหมอกคู่หน้าจากโรงงาน ตัวรถสีขาวมุกนะพี่นะแม็กอลอยขอบ สิบแปด พร้อมยางปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะพี่ สภาพด้านนอกด้านในสวยงามใหม่เอี่ยมแน่นอนค่ะพี่จ๋าสำหรับด้านในนะคุมโทนสีดำทั้งหมดเลยนะคะเบาะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะสภาพสวยๆอย่างนี้นะคะรับสรีระผู้นั่งค่อนข้างดีมากๆ เป็นเบาะปรับไฟฟ้าคนขับนะพี่นะ เดี๋ยวด้านในได้ตัวหน้าจอจากทางโรงงานค่ะแอร์อนาล็อกปรับมือเกียร์ออโต้เนี่ยพวงมาลัย multifunction เนาะ สำหรับคันนี้นะคะจัดเต็มได้เลยผ่อนสบายๆค่ะ ที่นั่งแถวสองนะคะนี่เบาะสภาพสวยใหม่เอี่ยมเลยค่ะพี่มีจอ